คันเบ็ดอยู่นี่ฮักพี่น้อง ปลาคอแม่นิงเอ้ย ปลาเข็งอืม
แม่นี่ แม่น้อย
กระปูกามโค้งพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะ มาเธอที่สองกับหมานเนาะพี่น้อง ป้าป้าได้พี่น้องเอ้ย ตัวเยอะๆพี่น้อง อืมหมานกว่าตอนสาวคำไปชิดเบ็ดอีได้พี่น้องเอ้ยเสือเบ็ดนะหมานอะไร
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวคำก็สิพาพี่น้องมาเสิร์เบ็ดปลาเนาะพี่น้องเสิร์ลองเบิ่งเนาะ ว่าสิได้บ่หรือแนวใดเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ได้เคยเสิร์จักเทื่อเนาะพี่น้อง อัน เคยแต่ซีดเบ็ดเนาะพี่น้องตกเบ็ดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เคยแต่แบบนั้นหั้นนะแต่ละมื้อ มื้อนี้ก็เลยลองมาเสิร์ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
เสื้อตาม เฮอหน้าเนาะพี่น้องเสื้อลองเบิ่งหั้นนะเพราะว่า แต่ละมื้อมีแต่ซีดเบสหั้นนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเสื้อเบสลองเบิ่งเนาะพี่น้องที่เบสเฮา มันก็บ่ได้เพลงกันเนาะพี่น้องเฮ็ดเองหั้นนะ อัน เรากับอีเมะเมื่อวานนี่ ก็เลย หากันแล้วเช้านี้เนาะพี่น้องทางยักษ์ทางพี่เดือนน่ะ มีเพลงกันได้พี่น้องเฮ็ดบ่เป็นปานใด ตัวสั้นตัวยาวพี่น้องเอ้ยเบ็ดกะ ได้เท่านี้ละเบ็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมื่อวานนี่ เสพเยอะแล้วกันเนาะพี่น้องป้อนลงตามว่างข้าวนี่แหละมารอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าเสาคำสิได้บ่แต่ว่าเบ็ดบ่หลายด่างปานใดพี่น้องเอ้ย เราบ่ไหวเนาะพี่น้อง เรากับแม่เมื่อวานนี้ ได้ ได้สี่สิบด่างหั้นนะพี่น้องได้สี่สิบหลางแต่ว่า อยากได้เท่านี้แหละสิบแปดหลางเนาะพี่น้อง เอ๊ะหากันแล้วเช้านี่ เจอตามขั้นนี้ละไปเนาะพี่น้อง หากระเซอได้ลางนึงเนาะพี่น้องเด้ ได้ลาง ตอนนี้ก็นั่งเสียบเยื่อก่อนเนาะพี่น้อง เสียบเยื่อเสื้อให้มันแล้วก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็เซอได้แล้วสี่หลางเนาะพี่น้อง ก็มามันจะซ้าเนี่ยนะ ตั้งนั่งเสียบเยื่อก่อน เสียบพี่กระเดินเสื้อก่อนเนาะพี่น้อง ข้าวซาวนู่นก็เซอได้พี่น้องก็ ตัดเอาพี่น้องเอ้ย เอาเซมซับเอาเนาะ จะเป็นท่อนเป็นท่อน มื้อนี้บ่แดดพี่น้อง แบบ ครึ้มๆหั่นนะพี่น้องมื้อนี้ บ่มีแดดครึ้ม ลองลองมาเซอลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าซีดก็หลายมื้อแล้วนะนะ ก็เลยเฮ็ดเป็ดเซอลองเบิ่งว่า สิถือบ่หรือนั่นล่ะ ของแม่สาวโนนจะได้หลายโตแล้วเพิ่นซิดนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นซิดนะ ห้องถามเพิ่นเมื่อกี้นี่ ได้อยู่บ่ เพิ่นว่าได้อยู่เด้อ ได้หลายโตแล้วเพิ่น พี่น้องเอ้ย เด็กพี่น้อง ไข่ไข่แต่มื้อนี้ บ่แดดปานใดเนาะพี่น้องมืดครึ้ม อืม อ้าเสื้อยังมีแล้วซ้ำถือแล้ว อ้าร้อนไปแล้วไปแล้วมีแล้วซ้ำพี่น้องถือแล้ว นะ หาปลาบ่เยอะเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเข่ง ได้โตนึงแล้วเมื่อกี้นี่กะ เบ็ดกูนี่ฮักพี่น้อง ปลาคอแม่นิงเอ้ย แม่นิง ในปลาคอพี่น้อง มานอะไร เสื้อยังมีแล้วซ้ำหักกระเสื้อสี่หลางแม่นิงเอ้ย เออได้แล้ว ได้สอง เสื้อเบนหักกันแล้วเนาะพี่น้องยามได้ปลาสามโต โตปลาคอนะยังมีทันแล้วซ้ำน้องพี่น้อง กระถือก่อนเสื้อได้สี่ด่างแล้วบัด ได้ยินเสียงจวมๆไปยามถือแล้วพี่น้อง เสื้อป้าหึงแล้วเนาะพี่น้องเบสกะเดี๋ยวเราไปเลาะยามกันเนาะพี่น้องบัดนี้ได้แล้วเนาะพี่น้องโตนึงกะเสียบเยอะปะไว้คือเก้าเนาะพี่น้อง พยายามต่ออีกพี่น้องเอ้ย ได้ปลาสี่โตแล้วพี่น้อง อืมนี่เด้อสะ คือดึงเบ็ดไปแบบนี้ ร้อนพี่น้องเอ้ยด่างนี่สิ ร้อนเดี๋ยวพี่น้องสาวโนนซีดเบ็ดอยู่ทางพุ่นพี่น้องเอ้ย กับน้องชายเพิ่นอยากเบิ่งมองนี่ก่อนถือแล้วบ่เนาะ ถือว่าร้อนเด้ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ด่างยังบ่ร้อน มื้อนี้ก็หาเลาะเฮอหน้าคือเก่าเนาะพี่น้อง หาเลาะเซอร์เบสมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยามเอ้าบ่ได้บ่ได้ชีดเนาะพี่น้องมื้อนี้มีแต่เซอร์เนาะผู้สาวโนนอยู่ผู้พี่น้องเด้ ชีดสาวโนน โนนได้จักตอละ ได้จักตอละ ลายละ โอ้มานแท้ เอ้ยซิดหวานนี่ได้เจ็ดโตนะแถวเฮอหน้าปีตะเก้านะพี่น้องเอ้ยเฮาได้ยามดูๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถือไหวนะพี่น้องถือไหวกว่าอยู่ห้วยได้พี่น้องเอ้ยเสื้อแถวเฮอหน้านะ กับกระปูก็มักกินได้พี่น้อง แล้วก็แมงตับเต่าอีกได้พี่น้องเอ้ยมักกินนะ เราต้องยามร้อนแหละพี่น้องเอ้ย
หลังนี่กันรอด
นะได้ยินเสียงจ้อมๆดังนี่เด็ดแล้วพี่น้องปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง นะ ได้แล้วพี่น้อง ตัวที่ห้าพี่น้อง เซอร์เบสกับมานเนาะพี่ เซอร์เบสมื้อนี้มานมานพี่น้องเอ้ย เสียงทั้งพุ่นจ้อมจอมพี่น้องเอ้ย ฟ้าวแลนและสาวคำกะ จอมจอมอยู่เนาะ มองนี่บ่ บ่แม่นพี่พี่ พี่น้องดังพี่เด้ จอมจอมอยู่ เจ้าว่าลูดเลยแหละ อืม เดี๋ยวยังอยู่ปลาคอพี่น้อง หมานพี่น้องมื้อนี้นั่น นะได้ปลาคออีกแล้วพี่น้อง สองตัวแล้วปลาคอนะพี่น้องเอ้ยได้ปลาคอสองตัวแล้วพี่น้อง มื้อนี้นะเนาะ หากะลงหากะยามได้ สองรอบเนาะพี่น้องตอนเสื้อแล้วแล้วก็ไปเศร้าเมยน้อยนึงแล้วก็พยายามอีก ได้แล้วพี่น้องนี่ก็สิพาพี่น้องไปยามเบิ่งอีกรอบที่สามเนาะพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง ไปไปกันพี่น้อง ได้หากได้ปลาหกตัวเนาะนี่สิร้อนเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อด่าง
เห็นตะมะเบ็ด ร้อนแล้วเปลี่ยนเยอะก่อนพี่น้อง มาเบ็ดไปเยี่ยมเมืองของเขาของสาวโนนก่อนเนาะพี่น้องว่าสิได้บ่เด้อนะได้ เพิ่นซีดเบ็ด ได้อยู่บ่โนน อืม หรือว่า สวายแล้วบ่ถือบ่ ตอนแลงๆพู้นจะว่าบ่ายโมงอีก เชื่อนำกันบ่กับแม่น อืม เจ้ามันถือทรงเซาเนาะวะ เออ ได้หกโต ปลาคอสอง อืม ได้อยู่เนาะ หลายเติบ ของเฮาน่ะปลาคอสองปลาเค็งสี่
อืม
แถวนี้ได้เนาะสิ เลาะลงทางลุ่มพู้นซะเนาะ แถวสายหนองนั่นนะ บิมีอันคลองเด้เฮาก็เสื้อกระตาเลยแหละไข่เนาะมันคืมมื้อนี้บ่ฮ้อนนะมาหาซิดกะปลาเข็งอืม
น้อย
อ่ะมานอยู่ซะเนาะ
อืมมา
เห็นเออเหาะบ่ได้ว่านนี้ปลาพี่เลยปลาเข็งอีละมานได้หนังโนนนะได้สามแล้วเนาะมาได้นี่เออมองนี่บ่โนนเฮามาซีดมื้อนั้นบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้
อืม
นี่สามโตแล้ว
อืม
ไปหายามเบ็ดก่อนนี่กะเฮาก็ไปหายามเบ็ดนะ
อืม
เลาะยามเบ็ดอีกพี่น้องเอ้ยสาวโนนซิดได้สามโตแล้วนะหายามมันก่อนถืออยู่บ่อ้าวสมอยได้ด่างนี่ก็บ่ถือเห็นแตะปลาแล่นไปมองนี่บ่ถือด่างนี่กับพี่น้องเอ้ยเบิ่งด่างนี่ถืออยู่บ่บ่ถือพี่น้องเอ้ยถือแล้วหลังนี่ตอดมาเบิ่งด่างนี่ก่อนถือบ่ร้อนเลยนะด่างนี่สิร้อนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเยอะก่อนวันนี้สาวค่ำก็สิได้เมื่อเถงก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเยอะเอาอันปลาเมื่อเฮออีเมะปิ้งเฮอน้องเอเนาะพี่น้องน้องเอคือสิเยอะเข้าแล้วล่ะก็ได้หกโตเนาะพี่น้องก็สิเอาเมื่อปิ้งเฮอน้องเอก่อนเฮออีเมะปิ้งเฮอแล้วก็เอาปลาเมื่อส่งนี่ก็ลงมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพี่น้องล้างนี่โอ้ยบ่ถือซ้ำกลับมาอีทรงแรงเนาะพี่น้องเอาปลาขึ้นเฮอน้องเอแล้วก็กลับลงมาอีเนาะพี่น้องเฮาก็ย้ายเบ็ดลงมาเสิร์แถวกกโพพี่น้องพี่น้องแถวเฮอกกโพเนาะพี่น้องแถวหน้าเขาเสาเป๊ปซี่เนาะเฮอนี่ก็เยอะๆได้พี่น้องเอ้ยมาเสิร์เฮอนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเบ็ดกันเนาะมาตอนแรกนี่ถือเบ็ดซิดมานำพี่น้องเอ้ยมาตอนแรกนี่เนาะ เห็นสาวโนนกับแม่ซีดได้ก็เลย อย่าซีดอีพี่น้องเอ้ยป้อนยะยะพี่น้อง เอาลงตามวางเข้านะเข้าหนาเด้ก็เลยป้อนยะเนี่ยยามเบ็ดอีกก่อนเนาะพี่น้องย้ายมาเสือแถวนี้แหล่งแถวนี้เนาะพี่น้องหญ้าก็หลายหลายจนบ่จะเห็นฮอดคันเบ็ดพี่น้องอื้อหือเด้เบ็ดนี่เด้คันนี้เนาะจะได้ถือแล้วพี่แล้วพี่น้องถือแล้วปลาเข็งพี่น้องเอ้ยนะปลาเข็งยามไปทางนี้ต่อไปอีกเนาะพี่น้องยังอีด่างนึงมองนี่มาเบิ่งว่าสิถือบ่หรือแนวใดบ่มองนี่ละไปทางเลยบ่ถือพี่น้องเอ้ยด่างนี่ลูดแล้วปลาป้าพี่น้องรางนี่ฟ้าวหึ่นสะคำกะยามมันลูดเนาะมาเธอที่สองกะหมานเนาะพี่น้องปลาป้าได้พี่น้องเอ้ยตัวเยอะๆพี่น้องอืมหมานกว่าตอนสะคำไปชิดเบ็ดอีได้พี่น้องเอ้ยเสือเบ็ดนะหมานอลีเสือเบ็ดเฮอนานส่วนลายแมงตะเต่านี่แหละพี่น้องมากินอันนี้เด้พี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่เดี๋ยวนี้นะมาเบิ่งปลาเนาะพี่น้องลงมารอบสองว่าสิได้ซ้ำใดหั้นนะพี่น้องรอบที่หนึ่งผันเอามือเฮือน้องเอปิ้งกินกับเมะเนาะพี่น้องเฮ้ยเมะปิ้งเฮือน้องเอเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนาะนี่กะมะคูนเนาะพี่น้องเอาโดงมันมาซิดเบสเนาะเห็นสาวโนนกับแม่ซิดได้นะก็เลยลงมาซิดยังบ่ได้จักโตซ้ำซิดผัดพี่น้องเอ้ยได้พี่น้องปลาเซอร์เบสมื้อนี้กะรอบที่สองได้รอบที่หนึ่งนะสาวค่ำเอามือแล้วหกโตเนาะเดี๋ยวรอบที่สองเนาะหลายโตเติบได้พี่น้องเอ้ยนะได้กว่าซิดได้พี่น้องปลาปะก็ได้ปลาคอก็ได้เนาะนี่ได้หลายโตเติบปลาเค็งกะจะน้อยก็มือแหละสาวค่ำกับพี่น้องเอ้ยยามอีรอบนี้ก็มือแหละได้หลายเติบแล้วพอกินแรงเลยเนาะพี่น้องกระปูกามโค้งพี่น้องขึ้นมาตามคันหน้าเนาะ ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวคำก็หากก็ขึ้นมาฮอดเถงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปเซอร์เบสอีเนาะพี่น้อง มื้อตะเก้าเนาะไปซีดเบสเนาะพี่น้อง และมื้อนี้ก็ไปเซอร์เบสเนาะพี่น้องไปเซอร์ลองเบิ่งนะพี่น้อง ว่าสิถือบ่หรือแนวใดหั้นนะเนาะ กะ ได้เนาะพี่น้องไปเซอร์ก็ได้กว่าอันสาวคำไปซีดเนาะพี่น้องพ่อเบสสาวคำก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย สิบปลายด่างนึงเนาะพี่น้องได้ปลาหลายเติบเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ เขาสาวโนนเพิ่นก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวคำขึ้นมาอั่น มาเทงแล้วผัดบ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นเม่อแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ สี่โมงแลงแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยเม่อแล้วสาวโนนกับแม่ ยังแต่น้องหำน้อยขึ้นมา น้องเอพัดนอนหลับพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวคำก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละ ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในตอนต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย